เมื่อเช้านะครับเราเริ่มจากไปตรวจสถานีตรวจน้ำสถานีสูบน้ำคลองบางนานะครับและหลังจากนั้นก็พาพี่สสเจี๊ยบไปพบกับทางเจ้าวาดวัดบางนานอกก็เมื่อกี้ก็พาไปดูตรง ริมตลิ่งที่เขาให้อาหารปลาใช่ไหมครับให้อาหารปลากันอ่ะทีนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปพบกับพ่อค้าแม่ขายและประชาชนตรงย่านวัดบางนานอกแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านเป้งขี่นะครับเมื่อกี้ก็ คุยกับเจ้าของร้านแล้ว โอเคเดี๋ยวให้แชร์จากเพจพี่เจี๊ยบก่อนเพราะว่าคนเยอะคนติดตามเยอะเป็นแสน
นี่ไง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 นั่นแหละ เขียนโพสเราไม่เขียนเนี่ย แต่คัดลอกลิงก์ใช่ไหม
ครับ ใครอยู่ใกล้ๆและแถวนี้นะครับออกมาพบเจอที่สสเจี๊ยบอมรัตน์ได้นะครับเดี๋ยว ดูสถานการณ์ก่อนถ้า ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านข้าวหน้าเป็ดตรงนั้นเปิดเดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวหน้าเป็ดพี่เจี๊ยบตรงนี้
พี่ว่าทำงานก่อนก็ได้กินทีหลัง
โอเค สวัสดีครับสสเป้กับพี่สสเจี๊ยบมาเยี่ยมครับ มีหน้ากากอนามัยแจกครับ ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาว บางนานะครับชุมชนที่อยู่ใกล้วัดบางนานอกแห่งนี้นะครับวันนี้สส เป้สมเกียรติถนอมสินนะครับสสเขตบางนาพระโขนงนะครับพร้อมด้วยสสเจี๊ยบ
สวัสดีครับแจกฟรีครับ
Amarat Chokepamitkul นะครับจากพรรคก้าวไกลนะครับ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
มา พบปะ เยี่ยมเยียนพ่อแม่พี่น้องชาวบางนานะครับผม แล้วก็วันนี้เรามีหน้ากากอนามัยมาแจกให้ทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้หวยออกเปล่า
พรุ่งนี้
ออกพรุ่งนี้โอเคออก ขอ พี่แจกเลยครับ
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบางนานะครับ
แจกฟรีครับ
ประชาชนนะครับผู้อยู่รอบวัดบางนานอกแห่งนี้นะครับวันนี้สสเป้นะครับสมเกียรติถนอมสิน
ครับยืนติดกัน
พรรคก้าวไกลนะครับสสคนปัจจุบันเขตบางนาและพระโขนงพร้อมด้วยสสเจี๊ยบโชคปมิตต์กุลนะครับสสบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกลนะครับมาพบปะเยี่ยมเยียนพ่อแม่พี่น้องนะครับในวันนี้นะครับแล้วเรามีหน้ากากอนามัยมาแจกให้ทุกท่านด้วยนะครับ
พาสสเจี๊ยบมารับทานครับเคยเห็นในทีวีป่ะครับ
ด้วยความห่วงใยในสุขภาพ
พี่เจี๊ยบ
ทุกท่านนะครับ
นี่ติดตามนี่ตื้ออยู่เขาบอกตอนนี้ ยังไม่เปลี่ยนใจเดี๋ยวให้ประชาชนเรียกร้องเยอะๆต้องลงใช่ไหมต้องลงป่ะครับ ต้องเบื้องหน้าใช่ไหม
คุณที่ติดตามนะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ยังครับยัง อ๋ออยากเลือกตั้ง
อยากเลือกตั้ง
โอเค
ต้องช่วยๆกันนะครับ
อาจจะบอกว่าถึงยังไม่ใกล้เลือกตั้งหรือใกล้เลือกตั้งก็ลงเหมือนกันก็มาพบเจอเหมือนกันพบเจออยู่ดี คนชอบคิดว่าแบบ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
สวัสดีคร
ทุกท่านนะคัรับที่อยู่
บ รักษาสุขภาพให้พ้นโควิดนะครับ
หน้า
สมเกียรติสสเขตนี้นะสสเจี๊ยบ
ชุมชนและ
อันนี้ส
พรรคก้าวไกล
วัดบางนานอกแห่งนี้นะครับวันนี้
สครับบัญชีรายชื่อ
สสเต้นะครับสมเกียรติ
นี่พี่เขาส่วนใหญ่
ถนอมสินธุ์
ค่ะว่าไงคะ
พรรคก้าวไกลนะครับ
ขายดีๆค่ะ
สสเขตคนปัจจุบันนะครับพร้อมด้วยสสเจี๊ยบ Amarat Chokepamitkul นะครับ
ส่วนใหญ่ พ่อค้าแม่ค้า
สสจากพรรคก้าวไกลบัญชีรายชื่อนะครับมาพบปะพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ราคาพอ ก็แจกเขาปกติเลยไม่ต้อง
ทุกท่านนะครับ
ให้ได้แต่ไม่ต้องคุย
มาให้กำลังใจกันนะครับพร้อมมีหน้ากากอนามัยมาแจกให้ทุกท่านด้วยนะ
แล้วเขาจะขายของ
ประชากรที่ไม่แฝง
ครับ
เดี๋ยว
มาพบปะทักทายพูดคุยกับเราได้เลยนะครับให้กำลังใจกันนะครับ
ไม่รู้ว่าร้าน สวัสดีครับเจ้าของร้านอยู่ไหมครับสวัสดีครับผมสสที่นี่นะครับ มาพบเจอประชาชนแล้วพาสสเจี๊ยบมาเยี่ยมครับตอนนั้นเคยมา ถ่ายคลิปร้านนี้
ฮัลโหล test
แต่รู้สึกพี่เจ้าของร้านไม่อยู่แล้ว
พี่เป็นเจ้าของร้าน
อ๋อพี่เป็นเจ้าของร้านตอนนั้นที่ผมมาอยู่ป่ะครับ ไม่อยู่ใช่ไหมครับโอเคขายดีนะครับ
ครับ
สุขภาพแข็งแรงค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบางนานะครับ
จะรู้ว่าตรงไหนคุยอ่ะ
ครับครับ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยนะครับ
วันนี้สสเป้นะครับสมเกียรติถนอมสินธุ์พรรคก้าวไกลนะครับพร้อมด้วยสสเจี๊ยบ
สวัสดีครับ มาพบเจออีกแล้วนะครับ นี่พาพี่สสเจี๊ยบมารับทานด้วยครับ
อมรัตน์โชคปมิตต์กุลนะครับมาพบปะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
เดี๋ยว สวัสดีครับเดี๋ยวถ้า ลงพื้นที่เสร็จเดี๋ยวร้านคนไม่แน่นเดี๋ยวพาพี่เจี๊ยบมานั่งทานที่นี่ครับ
ครับเรา
แน่นอยู่ตอนเที่ยงมันแน่นตลอดไง
ร้านมันเล็ก
ครับ
พบปะพูดคุยกันได้นะครับเรามาให้กำลังใจกันนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเพราะวันนี้เรามีหน้ากากอนามัยมาแจกให้ทุกท่านด้วยนะครับเพื่อความห่วงใย ในสุขภาพของทุกท่านนะครับ กาดไม่ตกนะครับผม
น้อง
ใส่แมส
ก้าวไกลแล้วก็สสเขตนี้
ก่อนนะครับ ครับ
สสเขตนี้สสเป้สมเกียรติค่ะพรรคก้าวไกลค่ะ
ครับสเป้สมเกียรติครับ สวัสดีครับ ร้านนี้อร่อยครับร้านดังที่ย่านนี้
แล้วเธอไม่ได้เป็นสสหรอ
เดี๋ยว
อะไรฮะ
ไม่ได้เป็นเลยเหรอ
เป็นอยู่ครับ
ก็สงสัยไงบอกว่าสสใหม่ก็งง
อ๋อสสสมัยแรกสสสมัยแรกครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้
ร้านนี้ไม่ได้ขายอ่ะพี่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับชาวบางนา
เขาไม่ขายเดี๋ยวเขาอาจจะดูไลฟ์ผมมาหาแล้วนะพี่หยุดพี่อันนี้พี่หยุดอาจจะหยุดตั้งแต่โควิด
ฝากบอกไว้สิ
เขา
วันนี้สสเป้นะครับ
หยุดตั้งแต่โควิดยังไม่เปิดเลยใช่ไหมครับ
สมเกียรติถนอมสินนะครับ
พี่เขาเป็น รุ่นพี่ที่โรงเรียนพระโขนงร้านขายไอติม
อ๋อ รุ่นพี่เราใช่ไหม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้สสเป้สมเกียรติถนอมสิน
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
พร้อมด้วยสสเจี๊ยบ Amarat Chokepamitkul นะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับ ลงพื้นที่นะครับพบปะเยี่ยมเยียนทักทายพ่อแม่พี่น้องชาวบางนานะครับ
สวัสดีครับสสสมเกียรตินะครับ
เราให้กำลังใจกันนะครับ
สวัสดีค่ะสสเจี๊ยบก้าวไกลนะคะ
ครับผมมี
สุขภาพแข็งแรง
อันนี้เครื่องดื่มนี้ก็อร่อยนี่
สิ่งใดมาพบปะพูดคุยกันได้นะครับ
อะไรนะ
ยอดขายกระเตื้องยัง ยังเลยค่ะ
เดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวดีขึ้น
ขาย ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับคนยังออกมาน้อยอยู่ใช่ครับ
ครับ
ครับ
มีอะไรหน้ากากอนามัยมาแจกให้ทุกท่านด้วยนะครับขอรับได้นะครับจากทีมงาน ด้วยความห่วงใยในสุขภาพนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้สสเป้นะครับสมเกียรติถนอมสินนะครับพรรคก้าวไกลนะครับ
แจกฟรีครับจากสสสมเกียรติครับสสที่นี่ครับ
พร้อมด้วยสสเจี๊ยบ Amarat Chokepamitkul นะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับมาลงพื้นที่คู่กันเลยนะครับมาเยี่ยมัเยียนชาวบางนา
สวัสดีคร บ ผมสสที่นี่ครับมาพบเจอมาแจกครับ
นะครับผมบริเวณวัดบางนานอกและตลาดสดศิลวัฒน์นะครับ
ค่ะสสเจี๊ยบก้าวไกลนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ครับให้กำลังใจกันนะครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บแจกฟรีครับจากสสเป้สมเกียรติครับ แจกฟรีนะครับรับ
แข็งแรงนะครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับวันนี้สสเป้นะครับสมเกียรติถนอมสินนะครับพรรคก้าวไกลนะครับพร้อมด้วยสสเจี๊ยบ
บสสเป้สมเกียรตินะครับแจกฟรีครับ ครับ ขอบคุณครับ ลงครับแต่เรายังไม่เปิดตัวครับเรายังไม่บอกครับเดี๋ยวรอติดตามนี่สสเจี๊ยบก้าวไกล ใช่
ครับ
นี่ ตื้อพี่เขาหน่อยดิพี่เขาจะไปอยู่เบื้องหลังเขาจะไม่ยอมลงสมัยหน้า อยากให้ลงป่ะครับ ต้องอยู่เบื้องหน้าอภิปรายชนกับประยุทธ์ใช่ไหมครับ
นี่เป็นแฟนพิธา
บอกนะครับ
ติดตามไอจีเขาอยู่
ครับ ครับขอบคุณครับ
มีโอกาสเอาพิธามาเดินนะคะ
ตอนนี้อะไรนะความนิยมคุณพิธาพุ่งพุ่งพุ่งตลอด
โอ้ดีครับ
คนรู้จักมากขึ้นใช่ไหมคะ
เลย ครับติดตามต่อไปนะครับ
ครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
เดี๋ยว ใกล้ๆเดี๋ยวเราจะเปิดตัวผู้สมัครผู้ว่าตอนนี้เราอุบไว้อยู่
พี่อยู่กทม
ครับ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ
เขตนี้เปล่าเขตไหนครับกทมเขตไหนเขตนี้ได้ไหม
อยู่ในบ้าน
โอเคครับ
ขอบคุณมากนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ